งานนี้ถึงกับต้องบอกเลยว่าร้องอุ้ยเมื่อทางด้านหนิงปณิตาโพสต์ล่าสุดในไอจีสาบแรงอ่านแล้วสะดุ้งมากแม่ หลังจากที่ทางด้านหนิงปณิตาเปิดใจทางน้ำตายอมรับครอบครัวมีปัญหาจริงอยู่ในช่วงของการแก้ไขโดยทางด้านหนิงปณิตาได้กล่าวว่ายอมรับว่าครอบครัวของตนมีปัญหาจริงตอนนี้อยู่ในช่วงของการแก้ไขขอใช้เวลาแก้ไขด้วยสติเพื่อการตัดสินใจที่ดีที่สุดยืนยันณตอนนี้ยังอยู่บ้านสามีใช้สถานะสามีภรรยากับสามีอยู่ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านไฮโซชายอนันทวีปประกาศอยู่เคียงข้างหนิงปณิตาหลังยอมรับมีปัญหาครอบครัวโดยได้โพสต์ถึงหนิงปณิตาเอาไว้ว่าเพื่อนอาจมีแวบไปบ้างไหนจะงานไหนจะต้องเป็นทูตสันถวไมตรีแต่ตอนนี้เป็นทุกย่างก้าวเพื่อนจะอยู่ประคองหน้าระวังหลังให้เพื่อนทุกฝีก้าวเลยถ้าขาดมือขาดเท้าเลขาชายพร้อมถ้าวุ่นวุ่นไม่มีใครเลี้ยงหลานพี่เลี้ยงชายพร้อมขอให้บอกนะรักเธอนะเพื่อนรักของฉันล่าสุดต้องบอกเลยว่าถึงกับร้องอุ้ยเมื่อทางด้านหนิงปณิตาโพสต์ล่าสุดในไอจีสะดุ้งมากแม่พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าข้าขอสั่งกุดหัวและสั่งจำตรุชั่วกับชั่วการแฮชแท็กหรือไทยบดี